สวัสดีครับ วันนี้ที่เดิมเวลาเดิมครับ กลับมาพบกันอีกครับ วันนี้กับเมนู
เมนู
ต้มยำหัวปลาแซลมอนนะครับสำหรับมื้อนี้เย็นนี้ดูนี่ฮะหัวปลาแซลมอน3หัว หัวเบลเลอร์เลยครับปลาแซลมอนใช่ไหมต้มน้ำแล้วมีอะไรมั่งเครื่องปรุงอ่ะ
ตะไคร้
มีตะไคร้
หัวหอม
<laughs> ตะไคร้อะไรไม่ใช่ตะไคร่น้ำนะ แล้วก็มีหอมมะกรูดนะ
มะกรูด เคี่ยว
เทใส่เลยเอาใส่เลยใส่หม้อเลยเทไปเลย
ใส่โหลด
นั่นละนั่นละ
ไฟแลนไฟแลน
แกนปู ไกลๆเถอะ ปลามาติด ต้องแซ่บๆ
เป็นยังไง โอ้ โหกลิ่นหอมแล้วเนี่ย มื้อนี้ก็ยังไม่ลืมเมนูส้มตำ แต่วันนี้จะเป็นส้มตำ แตงนะครับเป็นส้มตำแตงนะ
ตำแตงตำแตง
ตำแตงนะ อันนี้เราต้มเรียบร้อยแล้ว ต้มเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสในรอบนอกอีกรอบหนึ่ง
อร่อยวะ
สำเร็จรูป ต้มยำ
อร่อยเดี๋ยวกินดิ
หัวปลาแซลมอน
แซ่บ
สดยัง
โอ้โห
สดยัง
นี่ครับ หัวปลาแซลมอน
กิน
มากินข้าวด้วยกันครับ มื้อนี้หัวปลาแซลมอน
มาเด้อมาเด้อ
อาหารเอก ของเย็นนี้ ไม่ต้องสงสัยนะครับนี่มันเป็นข้าวเหนียวที่เขาหุง ไม่ใช่ข้าวเหนียวนึ่ง
นี่แต่แนวแซ่บๆไป เอ้ย ทุกเวลา
บาทเลย
จะมีใครเปลี่ยนไหมนะ
มันดูทรงว่ามัน
มันนะ มันมากของปลาแซลมอนเนี่ย
เอา
ยืนข้างหลังยืนหลังแม่ก่อน เดี๋ยวเราแม่แป๊บนึงนะคะ
งมา
นั่งหันหลังก็ได้มานั่งหันหลังนั่งหันหลัง
ขึ้นมา
นั่งห้อยขาไป
ยกทั้งหัวเลยเนี่ย
เราเป็นทูน่าไหมเหรอ
ดิ่ง
น้องนินเอาข้าวเหนียวอีกเปล่าลูก
มันนะ หัวกะโหลกมัน มันมากเลย
เอาข้าวเหนียวอีกเปล่าลูกมีอีกนะ เป็นจานเลย
จะมันเลย
ทำไมคะไหนดูดิข้าวเหนียวทำไมดำปีคันนี้มือมันเลอะหรอ
มียาป่ะเนี่ย
เมื่อยังมี
ตากแดด
เอามาต้มยำอย่างนี้มันก็อร่อยดีเหมือนกันดีกว่า
ต้องร้อนๆ เอาหม้อตั้งไฟไว้ตลอดดิ
ไม่ได้เชฟจุ่มอะไรไปเต็มนะ
จะได้ไม่คาวไงต้องกินแบบนี้กินเย็นไม่ได้คาว แตงอะมัดใส่ไม้ไว้
เอาโอ้
มันติดลม
หลุดได้ไงวะ รอดเลย
เอ้ยสกปรก
หม้อน่าจะยังร้อนอยู่
ต้องบีบมะนาว
เล่นภูเขากูดิ ว้าวก็เย็นใน มีนะ
เอ๊ะ
โต๊ะ กุญแจเข้าวางไว้แยก
ชื่นใจ
มีแล้ว
สำหรับเย็นนี้ นะฮะก็คงจะ หมดทุกอย่างอีกเหมือนเดิมนะฮะ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ